สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องการคิดค่าเสื่อมราคารถยนต์หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทซื้อรถยนต์หนึ่งล้านห้าแสนบาท บริษัทจะคิดค่าเสื่อมราคารถยนต์อย่างไรคะ
การคิดค่าเสื่อมราคารถยนต์ให้คิดได้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สิน แต่การคิดค่าเสื่อมราคารถยนต์ทางภาษีให้คิดจากมูลค่าต้นทุนเฉพาะส่วนที่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาท คือไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าต้นทุน หนึ่งล้านบาท
แต่บริษัทต้องเหลือราคาสร้างหนึ่งบาทด้วยใช่ไหมคะ
อย่างนี้นะครับ ตามมาตรฐานทางบัญชีกำหนดให้บริษัทต้องตั้งราคา Net Book Value เท่ากับจำนวนที่บริษัทสามารถขายได้ เพื่อไม่ให้เกิดผลกำไรขาดทุนมากเกินไป อย่างเช่น บริษัทซื้อรถยนต์มาในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาท บริษัทจะต้องตั้งราคา Net Book Value ไว้ที่ ห้าแสน บาทก็ได้ครับ เพื่อให้การหักค่าเสื่อมราคารถยนต์ทางบัญชีและทางภาษีคิดจากฐาน หนึ่งล้านบาทเท่ากัน ไม่ต้องกลับมาปรับปรุงค่าเสื่อมทางภาษีอีก
แล้วถ้าสมมุติว่าบริษัทซื้อรถยนต์มาวันที่หนึ่งธันวาคม บริษัทสามารถหักค่าเสื่อมราคารถยนต์ได้สองแสนเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับ บริษัทต้องหักตามระยะเวลาที่ได้ทรัพย์สินนั้นมาด้วย อย่างปีแรก บริษัทซื้อมาวันที่หนึ่งธันวาคม บริษัทต้องหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาท แล้วคูณด้วย สามสิบเอ็ด หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันครับ
ถ้าบริษัทจะหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้าน แล้วคูณด้วยหนึ่งส่วนสิบสองได้ไหมคะ
อย่างนั้นก็ได้ครับ เพราะเริ่มซื้อต้นเดือน นับหนึ่งเดือน ซึ่งจำนวนค่าเสื่อมอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ถ้าบริษัทขาย ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ บริษัทต้องหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้าน แล้วคูณด้วย ห้าสิบสี่ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วันครับ เป็นมกราสามสิบเอ็ด วัน กุมภายี่สิบสาม วันครับ
แล้วถ้าบริษัทจะหักเป็นขั้นบันไดได้ไหมคะ อย่างเช่นปีแรก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ และปีสุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมคะ
ได้ครับ ไม่ต้องห้าม เพราะคุณต้องคิดค่าเสื่อมราคารถยนต์ ไม่น้อยกว่า ห้า ปีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ